สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับคุณครูปุ๋ย เรายังต้องเจอกันทางออนไลน์ ไปจนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนะคะเด็กๆ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรียนออนไลน์สนุกไหมคะ ได้รับความรู้ ความเพลิดเพลิน กับคุณครูหลายๆท่านที่สอนเด็กๆมานะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะเด็กๆครูปุ๋ยถามเด็กๆก่อน เด็กๆชอบเที่ยวกันไหมคะ ครูปุ๋ยก็ชอบเที่ยวค่ะ เพราะว่าในเมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ และเมืองไทยก็ยังเป็นบ้านเกิดของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นไทย ความภาคภูมิใจนะคะ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆทุกคนเลย มีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ครูปุ๋ยมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ
นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งเที่ยวไทย กุ๋งกิ๋งหนูน้อยใจดี แสนภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย กุ๋งกิ๋งมีเรื่องมาเล่า หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทย ไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แผนที่เด่นชัดคล้ายขวานเล่มใหญ่ บ้านกุ๋งกิ๋งอยู่กรุงเทพมหานคร เมืองฟ้าอมร เมืองหลวงของไทย สวัสดีคือคำทักทาย พนมมือน้อมไหว้ เมื่อเจอผู้ใหญ่ ผู้หญิงพูด สวัสดีค่ะ ผู้ชายพูด สวัสดีครับ พร้อมยิ้มพิมพ์ใจ ธงชาติไทยมีสามสี ทุกสีล้วนมีความหมายต่างไป สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา สีน้ำเงินคือราชา พ่อหลวงของไทย เกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก ปลูกข้าวปลูกผัก ทำสวน ทำไร่ คนไทยกินข้าวทุกวัน หอมมะลิคือพันธุ์ข้าวหอมของไทย อาหารไทยหลากรสอร่อยเด็ด เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด รับรองติดใจ น้ำพริก แกงเขียวหวานแกงเผ็ด ต้มยำรสเด็ด ผัดกะเพราผัดไทย เที่ยวไทยเที่ยวได้ตลอดปี ขึ้นเหนือเที่ยวดอย มีธรรมชาติป่าไม้ เที่ยวอีสานชมวัฒนธรรม เที่ยวทะเลเล่นน้ำ ชายหาดงามภาคใต้ วันที่สิบสาม เดือนเมษายน ชาวไทยทุกคนแสนเบิกบานใจ สุขสันต์รับวันสงกรานต์ ที่เราเรียกขานว่าปีใหม่ไทย พ่อแม่แต่งชุดย้อนยุค ทุกคนสนุกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กุ้งกิ่งนุ่งโจงกระเบนแค่เข่า กับเสื้อคอกระเช้า สีสันสดใส สงน้ำพระ ทำบุญสุนทาน สุขสันต์สงกรานต์รดน้ำผู้ใหญ่ เล่นสาดน้ำ เล่นมอญซ่อนผ้า วิ่งเปี้ยวเดินกะลา สนุกแบบไทยๆ กุ้งกิ้งสุขใจจริงหนา วันนี้ได้พาเพื่อนเที่ยวเมืองไทย ได้ร่วมอนุรักษ์ประเพณี กุ้งกิ้งเด็กดี สมเป็นเด็กไทย
จากนิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งเที่ยวไทยกล่าวถึงอะไรคะ สุดยอดเลยค่ะ เมืองไทยหรือประเทศไทยนั่นเอง แล้วจากนิทานเขาบอกอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยบ้างคะ เขาบอกถึงจังหวัดด้วยนะ ประเทศไทยมีกี่จังหวัดคะเด็กๆ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ แล้วยังบอกอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยอีกคะเด็กๆ อ๋อ อะไรนะ แผนที่ แผนที่ของประเทศไทยมีลักษณะคล้ายกับอะไรคะ เด็กๆทราบไหม ถูกต้องค่ะ คล้ายกับขวานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีธงชาติไทยนะคะเด็กๆ มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ มีสามสีเด็กๆทราบไหม มีสีอะไรบ้างคะ สีแดง สีขาว และก็สีน้ำเงิน ความหมายของสีธงชาตินะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ สีแดงหมายถึงชาติค่ะ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ เอาละค่ะ แล้วคนไทยล่ะคะเด็กๆคะ เมื่อเจอกันเขาจะกล่าวทักทายกันว่าอย่างไร กล่าวทักทายว่า สวัสดีใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เด็กๆผู้หญิงพูดยังไงคะ สวัสดีค่ะ ผู้ชายล่ะครับ สวัสดีครับ แล้วอาชีพหลักของคนไทยคืออาชีพอะไรคะ เด็กๆรู้ไหม อาชีพเกษตรกรรมค่ะ เช่น ปลูกข้าว ปลูกผัก ทำสวน ทำไร่ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะเด็กๆ และยังมีข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอมหอมค่ะเด็กๆ เป็นพันธุ์ข้าวของไทยนะคะ แล้วเขายังพูดถึงอะไรคะ จากนิทาน พูดถึงรสชาติของอาหารที่อร่อยอร่อย เช่น ผัดไทย ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวานไก่ เด็กๆคะ เคยทานกันไหม แล้วเด็กๆชอบไหมคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีมากมายค่ะในประเทศไทยนะคะ เที่ยวทะเล เที่ยวชมธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีประเพณีวันสงกรานต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันปีใหม่ไทยนะคะ เด็กๆคะ ยังมีประเพณีสำคัญสำคัญอีกค่ะ เช่นประเพณีอะไรคะที่เพิ่งผ่านพ้นไป อะไรนะคะ อ๋อ ประเพณีลอยกระทงนั่นเองค่ะ ประเทศไทยนะคะ ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสยามเมืองยิ้มค่ะเด็กๆ ยิ้มที่มีเสน่ห์นะคะ ต้องมาพร้อมกับมารยาททางสังคมอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ การไหว้ของคนไทยนะคะ แสดงให้เห็นถึงการแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสนะคะ รวมทั้งการสวัสดี การขอโทษ การขอบคุณนะคะ การยิ้มของคนไทยนะคะ ที่ชาติใดในโลกนี้ไม่เหมือนชาติไทยนะคะเด็กๆ เพราะคนไทยยิ้มแต่ละครั้งแต่ละทีนี้จะสังเกตจากสีหน้านะคะ แล้วก็แววตาค่ะนะคะ ยิ้มทั้งแววตาด้วยออกมาจากใจกันเลยค่ะเด็กๆคะ อันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยนะคะ นอกจากนี้แล้ว นิทานยังพูดถึงอะไรอีกคะ ยังพูดถึงการแต่งกายของเด็กๆค่ะ เด็กๆแต่งกายแบบไหนนะที่เด็กๆเห็นค่ะ อ๋อ ใส่เสื้อคอกระเช้า และก็มีโจงกระเบนด้วยใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้ว ยังมีการละเล่นแบบไทยๆอีกค่ะ มีอะไรบ้างคะในนิทาน มีการเล่น มอญซ่อนผ้า เด็กๆเคยเล่นไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ แล้วยังมีอีกค่ะ วิ่งเปี้ยวค่ะ ได้ออกกำลังกาย และอะไรอีกคะ อะไรนะคะ อ๋อ เดินกระแลนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดความสนุกสนานใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทย รู้ความหมายของธงชาติไทย รู้จักอาหารที่มีรสชาติอร่อยอร่อย อันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย รู้จักประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามต่างๆ พวกเราทุกคนภูมิใจที่เราโชคดีเกิดมาเป็นคนไทย ภูมิใจกับความเป็นไทย แผ่นดินเกิดของเรานะคะ และในวันนี้ครูปุ๋ยขอฝากการบ้านค่ะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ บอกถึงสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับประเทศไทยว่ามีอะไรบ้าง รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปเสียงขณะที่เด็กๆเล่า ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูปุ๋ยขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ สนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะ และก็อย่าลืมหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ